คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าทำครบทุกอย่างใช่ไหมได้แน่ๆต่อวันคือ 4,100 บาทนะครับผม 4,100 กว่าบาทนั่นแหละนะครับผมทุกคนนะครับผมอย่าลืมนะผมคือที่ผมคำนวณนี้นะยังไม่รวม
I've gotta do, so I'm not crying.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟนะในเกม Play Together วันนี้นะผมเราจะมาทำคลิปที่สุดแสนจะแบบว่าแบบเป็นเคสไม่ลับนะครับผม <laughs> ทุกคนดูไปที่ตังของผมนะผมประมาณว่า 56,000 กว่าบาทนะครับผมโอ้โห จะมาบอกครับผมวันนี้นะผมจะมาบอก how to นะผม หาตังวันละครึ่งหมื่นนะครับผมครึ่งหมื่นหรือว่า 5,000 บาทต่อวันนะครับผมโอ้โหมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะผมสำหรับผมนะผมบอกเลยนะผมวันนี้จะมาพูดเคสไม่ลับกันนะผมเรามาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงและจะยากมากน้อยคือแบบหาง่ายหายากแค่ไหนผมตัง 5,000 บาทต่อวันนะผมต้องขอบอกก่อนเลยนะผมว่า 5,000 บาทต่อวันนี้ no เติมนะ no เติมเราจะไม่เติมนะผมเราสายฟรีนะผมบอกเลยว่าสายฟรีเดี๋ยวไปดูว่าจะทำยังไงนะผมโอเคไปดูกันเลย เคสไม่ลับของผมก็คือการหาตังจาก NPC นั่นเองนะครับผมคือทำ quest นั่นแหละนะผมแล้วก็มีอื่นๆด้วยเล็กน้อยนะผมแต่ว่ามาดูกันนะผมว่าทำยังไงถึงจะได้ครึ่งหมื่นต่อวันนะผมจะไล่ให้ละเอียดทุกลำดับเลยนะผมโอเคไปอย่างแรกนะผมคุณลุงกวาดขยะนะผมทำ1ครั้งได้50 บาทนะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาคูณ3ไปได้150 บาทนะครับผมทำได้1ครั้งนะผมรวมเป็น150 บาทนะครับผมถัดมาเป็นเดี๋ยวก่อนคือคุณลุงกวาดขยะเริ่มทำได้ตั้งแต่ตี 4ถึงประมาณ 9:30 นนะครับผม 9:30 นตอนเช้านะผมน่าจะประมาณนี้นะผมแล้วก็ส่งพิซซ่านะครับผมได้ครั้งละ50 บาทนะครับผมทำได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับผมเท่ากับว่า50 บาทดูโฆษณาคูณ3เป็น150นะครับผมแล้วก็150ทำได้หมด3ครั้งก็เป็น450นะครับผมสำหรับพิซซ่าทำได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับผมถัดมานะผมเป็นนักจับแมลงนะครับผมทำได้ครั้งละ50 บาทนะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาคูณ3ไปเป็น150นะครับผมทำได้ตอนเช้ากับตอนกลางคืนนะครับผมตอนกลางคืนเริ่มทำได้ตั้งแต่2 ทุ่มตอนเช้าเริ่มทำได้ตั้งแต่8 โมงเช้านะครับผมทำได้2ครั้งรวม150คูณ2เป็น300 บาทนะครับผม ถัดมาเป็นนักดับเพลิงครับผมให้เก็บกิ่งไม้นั่นเองนะครับผมได้ครั้งละ50 บาทนะครับผมดูโฆษณาคูณ3เป็น150นะครับผมแล้วก็ ทำได้ 2 ครั้งนะครับผมเป็น 300 บาทนะครับผมนักดับเพลิงทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมถัดมาเป็นสาวขี้กลัวหน้าโรงเรียนนะผมทำได้ครั้งละ 50 บาทนะครับผม ได้คูณ3ทำได้ 50 บาทนะแล้วก็ดูโฆษณาคูณ 3 เป็น 150 นะครับผมทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมรวมเป็น 150 นะครับผมสาวขี้กลัวเริ่มทำได้ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงประมาณ5 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ผู้ช่วยครูใหญ่ครับผมส่งเอกสารนะครับผมทำได้ครั้งละ 50 บาทนะครับผมแล้วก็คูณ 3 ไปเป็น 150 ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมเป็น 150 บาทนะครับผมผู้ช่วยครูใหญ่เริ่มทำได้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงช่วงประมาณตี 4นะครับผมต่อไปเป็นตำรวจของเรานั่นเองครับผมโอ้โหอันนี้แบบสุดจะรวยเลยนะผมทำได้ครั้งละ 100 เลยนะครับผมดูโฆษณาคูณ 3 เป็น 300 นะครับผมแล้วก็ทำได้ 3 ครั้งนะครับเอา300 ไปคูณ 3 เป็น 900 นะครับผมถ้าเราทำครบทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมตำรวจทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับถัดมาเป็นผู้ท้าทายในเมืองนะครับผมตรงเมืองพลาซ่านะครับผมจะอยู่ตรง สนามเด็กเล่นนั่นแหละนะครับผมทำได้ครั้งละ100เหมือนกันครับผมแล้วก็คูณ 3 เข้าไปดูโฆษณานะครับผมเป็น 300ทำได้ 1 ครั้งเป็น 300 บาทนะครับผมผู้ท้าทายในเมืองพลาซ่านะครับผมเริ่มทำได้ตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปครับถัดมาใกล้ๆกันเลยครับผมเป็นเด็กหญิงหยิบลูกโป่งนะครับผม ได้ครั้งละ 100 คูณ 3 เข้าไปเป็น 300 ครับผมทำได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันเลยก็เป็น 300 คูณครั้งเดียวเป็น 300 บาทนะครับผมเด็กผู้หญิงที่ช่วยให้หยิบลูกโป่งนะผมเริ่มทำได้ตั้งแต่ประมาณเที่ยงเป็นต้นไปนะครับผม ถัดมานะผมเป็นผู้ท้าทายที่แคมป์นั่นเองนะครับผมตรงนี้บางทีแบบแอบโดดยากนะครับผมได้ครั้งละ 100 บาทนะผมดูโฆษณาคูณ 3 ไปเป็น 300 บาทครับผมทำได้ครั้งเดียวครับผมรวมทั้งหมดเป็น 300 บาทนะครับผมผู้ท้าทายในแคมป์เริ่มทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับผมต่อมาครับผม quest หมดแล้วทั้ง map นะผมพูดเลยนะผม ต่อมาเป็นการ login นะผมดูโฆษณาก่อนแล้วกันเอาเป็นดูโฆษณารับรางวัลฟรี 7 ครั้งนะผมรวมทั้งหมดเลยนะผมรวมทั้งหมดแล้วนะผมเป็น 600คือรับรางวัลฟรีดูโฆษณา 7 ครั้งนะครับผมเป็น 600 บาทนะครับผมแล้วก็ login เกมทุกวันนะครับผม login เกมที่แบบว่าพอเข้าหน้าเกมมาก็จะมีให้ login ใช่ไหมครับผมนั่นแหละคือบางวันมันจะมีได้เพชรใช่ไหมได้เพชร3กับเพชร5นั่นแหละคือผมเฉลี่ยนะผมเอาเงินทั้งหมดที่ได้มาเฉลี่ย 7 วันนะผมมาหาค่าเฉลี่ยจะได้ทั้งหมด 280 บาทต่อวันนะครับผม แล้วผมจะรวมทั้งหมดนะผมคือเมื่อกี้ที่พูดมาก็คือ ช่วงแต่ละตัวคือแต่ยังไงดีอะคือที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือแบบตัว NPC ตัวหนึ่งได้ตังค์เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมารวมให้ทั้งหมดนะผม NPC ทุกตัว login ล็อกอินเกมทุกวันแล้วก็ดูโฆษณา7ครั้งจะได้ตังค์ต่อวันนะครับผม 100% เลยนะเอาแบบทำตามนี้ทุกอย่างได้ 100% ก็คือ 4,180 บาทแน่ๆถ้าทำตามนี้ทุกอย่างจะได้ 4,180 บาทแน่ๆครับผม เอ้าแล้วไหนล่ะบอกได้ครึ่งหมื่นต่อวันหรือ 5,000 บาทต่อวัน ใจเย็นๆครับทุกคนใจเย็นๆคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าทำครบทุกอย่างใช่ไหมได้แน่ๆต่อวันคือ 4,100 บาทนะครับผม 4,100 กว่าบาทนั่นแหละนะครับผมทุกคนนะครับผมอย่าลืมนะผมคือที่ผมคำนวณนี้นะยังไม่รวมการดูโฆษณาสุ่มกล่องอวกาศนะผมบางทีได้เป็น 200-300 เลยนะผมใน 5 ครั้งนั้นจะได้มีแบบบางครั้งอ่ะได้เป็น 200-300 บาทนะครับผมแล้วก็แบบไอตรง pass นะครับผม pass ที่แบบไม่ได้เป็นเติมนะเป็น pass ธรรมดานะผมคือถ้าเราดูหรือถ้าเราทำ quest ประจำวันหมดอ่ะมันจะได้ประมาณ2 2อะไร2แบบ2รับได้2ครั้งอ่ะเท่ากับว่า250 2ครั้งนะครับผมก็คือประมาณเกือบ500แล้วนะทุกคนเท่ากับว่าบวกกับไอ้กล่องอวกาศไปนี่ก็เกือบจะ 5,000 แล้วนะผมแล้วก็อย่าลืมนะผมมันมีรางวัลจากการ on เกมจากการเล่นเกมนะแค่แบบเข้าเกมเล่นเกมมันก็แบบเด้งๆอยู่ดีมันก็แบบเด้งเข้ามาก็ตังก็เข้าแล้วนะผมแล้วก็ยังมีสิ่งที่อยากทำนะครับผมสิ่งที่อยากทำที่แบบได้ครั้งละ30 บาทช่วยสัตว์เลี้ยงก็30 บาท อย่าลืมนะผมแล้วก็มีระบบปลูกต้นไม้บางคนอาจจะไม่ปลูกเอาตังค์อาจจะปลูกเอาเพชรอันนี้ก็ได้นิดๆหน่อยๆครับผมแต่ถ้าบางคนปลูกเอาตังค์ มันถึงอยู่แล้วครับผม 5,000 ต่อวันนะผมและยังมีอีกอันหนึ่งครับผมการเล่นเกมนะผมเล่นเกมปาร์ตี้หรือเกมซอมบี้ เรียนโรงเรียนมันได้ตังค์หมดทุกอย่างครับผมคือถ้าเราทำไอ้พวกเนี้ยนะเล็กๆน้อยๆอ่ะมันเกือบจะครึ่งหมื่นเกือบจะ 5,000 แล้วครับผมแค่แบบรับ pass ต่อวันอ่ะมันก็แทบจะแบบได้เกือบอีกเพิ่มอีก500แล้วนะผมมันแทบจะแบบ ได้ 5,000 คือครึ่งหมื่นต่อวันแน่ๆอะครับผมพิสูจน์มาแล้วบอกเลย โอเคผมใครอยากรวยแบบผมนะผมก็ทำตามผมได้เลยนะผมเป็นเคสไม่ลับนะผมที่เอามาบอกต่อๆกันนะผมคือผมทำแบบนี้นะครับผมเลยมีเงินเท่านี้นะผมบอกเลยขอย้ำอีกทีผมไม่ได้เอาเพชรไปแลกเงินผมไม่ได้เติมนะครับผมทำแบบนี้นะครับผมทุกวันทำ quest ดูโฆษณาทำ quest ดูโฆษณาจนมีตังค์เท่านี้นะครับผมบอกเลยว่าใครอยากจะรวยก็จัดไปนะผมสู้ๆนะผมเราจะรวย <laughs> ไปด้วยกันนะครับผมโอเคถ้าชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะผมอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมมาบ้านผมได้นะผมเร็วๆนี้ผมว่าจะสร้างผับอยู่นะผม <laughs> มีระบบเปิดเพลงใหม่อย่างมันเลยอะโอเคสำหรับคลิปนี้ see you